เต๋อ ฉันทวิชช์ ใหม่ ดาวิกาเผยโมเมนต์หวานบนเตียงหลังแต่งงาน งานนี้ทำแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่น หลังจากที่เต๋อ ฉันทวิชช์และใหม่ ดาวิกาเข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ท่ามกลางบรรยากาศเรียบง่ายแต่แสนอบอุ่น มีครอบครัวและเพื่อนสนิทร่วมเป็นสักขีพยานมากมาย ล่าสุดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน เต๋อ ฉันทวิชช์โพสต์ภาพคู่ภรรยาลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสุดละมุนว่า เธอไปกับฉันนะ ฉันต้องการเธอมากกว่าลมหายใจ เธอเป็นเหมือนเชื้อไฟ ในภาพทั้งคู่สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวนั่งพิงกันอยู่บนเตียง โชว์โมเมนต์หวานๆที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ด้านใหม่ดาวิกาก็ไม่น้อยหน้าโพสต์คลิปเซตเดียวกันลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นสั้นๆ My Husband พร้อมแท็กหาสามีอย่างอบอุ่น งานนี้เพื่อนๆในวงการและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเช่น หวานกันมากโรแมนติกสุดๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหวานเกินดูไปยิ้มไปเขินแทน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเขิน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าละมุนมาก ต้องบอกเลยว่าคู่เต๋อ ฉันทวิชช์ใหม่ดาวิกายังคงเป็นหนึ่งในคู่รักที่หวานที่สุดในวงการ ความอบอุ่นและความเข้าใจที่ทั้งคู่มีต่อกันทำให้แฟนๆพากันอวยพรให้ชีวิตคู่ครั้งนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ